สืบสายธารด้วยใจภักดิ์ พระจักรี
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงของรายการสืบสายธารด้วยใจภักดิ์พระจักรีค่ะรายการที่เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริกับทางสถานีวิทยุจส.100ค่ะวันนี้เราจะพาคุณผู้ฟังขึ้นดอยไปทำความรู้จักกับโครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำรินะคะไปฟังกันว่าชาวบ้านที่นี่เนี่ยเขาได้รับประโยชน์อะไรยังไงจากโครงการนี้บ้างค่ะตอนนี้นะคะดิฉันมีสายจากนายพงศักดิ์ด้วงโยธาค่ะผู้อำนวยการสำนักสนองงานพระราชดำริกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชอยู่ในสายกับเรานะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับผอ.เลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ต้องให้ผอ.มาอัปเดตแล้วก็มาเล่าให้ฟังสักนิดนึงนะคะว่าโครงการสถานีพัฒนาเกษตรที่สูงตามพระราชดำริเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยดำเนินการไปถึงไหนยังไงบ้างแล้วเพราะว่าหลายท่านเนี่ยอาจจะเคยได้ยินชื่อนะคะแต่ว่าอาจจะไม่เคยทราบถึงที่มาของความห่วงใยที่ส่งผลให้เกิดโครงการเหล่านี้ขึ้นอยากให้ผอ.ได้เล่าให้ฟังค่ะว่าโครงการนี้เกิดขึ้นยังไงคะ
ที่มาของโครงการเหล่านี้นะครับจากกระแสพระดำรัสพระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำฉันจะเป็นป่านะครับป่าที่ถวายความจงรักภักดีต่อน้ำพระเจ้าอยู่หัวสร้างอ่างเก็บน้ำฉันจะสร้างป่า
ค่ะ
เป็นพระดำรัสเมื่อปี 2525 ที่บ้านถ้ำติ้วอำเภอสองดาวจังหวัดสกลนครนะครับตรงนี้เป็นพระราชปณิธานของสมเด็จพระพันปีหลวงนะครับที่จะดูแลปัญหาของทรัพยากรป่าไม้ที่เสื่อมโทรมให้มีความสมบูรณ์ขึ้นนะครับในขณะเดียวกันก็จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ด้วยนะครับก็เลยมีโครงการพระราชดำริหลายๆโครงการของพระองค์ท่านนะครับที่กรมอุทยานดูแลอยู่เนี่ยทั้งหมด
ค่ะ
72 โครงการเป็นของสมเด็จพระพันปีหลวงที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาทรัพยากรป่าไม้และพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรในพื้นที่เหล่านั้นนะครับ ตรงนี้สถานีการพัฒนาการเกษตรที่สูงตามดำริก็เป็นอีกโครงการหนึ่งนะครับ ที่มีแนวทางในการป้องกันปัญหาในการบุกรุกทำลายทรัพยากรป่าไม้เพื่อให้ราษฎรเนี่ยสามารถที่จะทำการเกษตรได้ถูกต้องตามหลักวิชาการนะครับใช้พื้นที่น้อยให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับไม่ได้มีการบุกรุกทำลายอย่างเช่นแต่ก่อนนะครับขณะเดียวกันเนี่ยก็เพื่อจะให้คนที่อยู่ในป่าตรงนั้นเนี่ยได้รับการพัฒนาคุณภาพชีวิตในด้านต่างๆให้ดีขึ้นนะครับเพื่อที่เขาเนี่ยจะสามารถที่อาศัยอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างถูกต้องนะครับไม่เบียดเบียนไม่บุกรุกทำลายกันแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
มีเกิดความสมดุลและยั่งยืนนะครับจึงเป็นที่มาของสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงซึ่งแรกเริ่มเลยนี้นะครับตั้งแห่งแรกเลยนะครับที่อำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่ตั้งแต่เมื่อปี 2543 นะฮะก็20 กว่าปีแล้ว21 ปีมาแล้วที่ผ่านมานะครับตอนนั้นยังใช้ชื่อว่า สถานีสาธิตและถ่ายทอดเกษตรป่าไม้สิ่งแวดล้อมอันเนื่องมาจากพระราชดำริ บ้านแปกแซมนะครับตั้งอยู่ที่ตำบลเปียงหลวง อำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งก็ใช้มาจนถึงทุกวันนี้ชื่อนี้นะครับชื่อแห่งแรกเลยครับ
อ๋อแสดงว่าที่บ้านแปกแซมก็คือใช้ชื่อนี้ไม่ได้เปลี่ยนเป็นสถานีพัฒนาเกษตรที่สูงตามพระราชดำริ
ถูกต้องครับใช้ชื่อนี้อยู่นะครับหลังจากนั้นมาอีก17แห่งก็จะเป็นชื่อใช้ชื่อคำว่าสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริทั้งหมดครับ
กำลังจะถามผอ.อยู่เชียวว่าจากวันแรกที่มีการจัดตั้งโครงการนี้ขึ้นจนถึงวันนี้นี่มีทั้งหมดกี่แห่งแล้วคะ
ทุกวันนี้มีทั้งหมด18แห่งครับอยู่ในกระจายอยู่ใน6จังหวัดทางภาคเหนือของประเทศไทยครับมีอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ย8แห่งเลย8แห่งนะครับ
ค่ะ
ที่จังหวัดเชียงราย4แห่งที่จังหวัดน่าน3แห่งนะครับแล้วก็มีที่จังหวัดพิษณุโลกกำแพงเพชรและจังหวัดพะเยาอีกจังหวัดละ1แห่งครับรวมทั้งหมดมีทั้งหมด18แห่งนะครับตรงนี้ซึ่งกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ย
ค่ะ
รับผิดชอบดูแลทั้งหมดเนี่ย17แห่งใช้คำว่าเป็นเจ้าที่ผู้ประสานงานโครงการดีกว่าครับเพราะเนื่องจากว่า งานโครงการพระราชดำรินะครับทุกโครงการครับรวมทั้งสถานีเกษตรที่สูงนี้ด้วยนะครับเป็นลักษณะของการบูรณาการหน่วยงานต่างๆเข้ามาร่วมกันดำเนินการนะครับ
ค่ะ
เป็นการจัดทำเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นแปลงสาธิตแปลงทดลอง ในการปลูกพืชเกษตรทำการเกษตรอย่างถูกต้องนะครับเพื่อให้ราษฎรเนี่ย ในบริเวณพื้นที่เหล่านั้นในชุมชนหมู่บ้านใกล้เคียงเนี่ยได้เข้ามาเรียนรู้นะครับแล้วก็นำเอาความรู้ที่ได้เนี่ย เข้าไป ทำในพื้นที่ของตนเองใช้พื้นที่ที่มีอยู่อย่างจำกัดให้เกิดประโยชน์สูงสุดประมาณนี้นะครับ
ค่ะ แสดงว่าจริงๆแล้วก็คือไม่ได้มีหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งทำงานเพียงลำพังแต่ว่าเราบูรณาการร่วมกันแต่อาจจะเป็นในเรื่องของทางสำนักสนองงานพระราชดำริอาจจะดูแลเยอะหน่อยเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องป่าไม้เป็นหลักใช่ไหมคะ
ครับ ครับถูกต้องครับเพราะพื้นที่เหล่านี้ส่วนใหญ่เลยนะครับ90%เนี่ยจะอยู่ในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ซึ่งเป็นอุทยานแห่งชาติหรือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าซึ่ง
อืม
เป็นพื้นที่ในความรับผิดชอบของกรมอุทยานแห่งชาตินะครับก็เลยแต่งตั้งให้เจ้าหน้าที่ของกรมอุทยานแห่งชาติเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ผู้ประสานงานหลักนะครับหน่วยงานต่างๆอย่างเช่นกรมพัฒนาที่ดินนะฮะกรมวิชาการเกษตรกรมส่งเสริมการเกษตรหรือแม้แต่หน่วยงานทางด้านความมั่นคงทหารตำรวจนะครับก็จะเข้ามาร่วมบูรณาการในการทำงานเหล่านี้นะครับเนื่องจากพื้นที่เหล่านี้บางครั้งเนี่ยมันจะอยู่ใกล้ๆชายแดนที่แปลกแซมที่ก็อยู่ใกล้ชายแดนมากครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็จะมีหน่วยงานความมั่นคงเข้ามาเพราะมันจะเกี่ยวเรื่องกับยาเสพติดเรื่องการข้ามแดนแบบนี้ด้วยครับครับผม
ทั้ง18แห่งที่ถูกจัดตั้งขึ้นเนี่ยมีแนวทางการดำเนินงานที่เป็นลักษณะเป็นแนวทางหลักๆที่วางไว้เหมือนกันนี่มีอะไรบ้างอะคะ
ครับแนวทางการดำเนินงานอย่างที่นำเรียนไปนะครับก็เป็นเรื่องของการบูรณาการทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อเข้ามาช่วยเหลือทางทรัพยากรป่าไม้และช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่เหล่านั้นนะครับอันแรกคือเป็นการดูแลป้องกันพื้นที่ป่าที่ยังอุดมสมบูรณ์เป็นพื้นที่ต้นน้ำลำธารเนี่ยให้คงอยู่ต่อไปนะครับแนวทางที่2ก็คือการฟื้นฟูสภาพป่าที่เสื่อมโทรมนะครับให้กลับมาเป็นป่าที่สมบูรณ์ดังเดิมประการที่3ซึ่งเป็นประการที่สำคัญที่สุดก็คือการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน
ค่ะ ค่ะ
ที่อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นนะครับให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในทุกๆมิตินะครับไม่ว่าทางด้านเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมด้านสุขอนามัยด้านการศึกษาเหล่านี้นะครับก็ช่วยเหลือกันทุกหน่วยงานเป็นเรื่องของการบูรณาการในการทำงานเพราะงั้นเนี่ยทุกสถานีทั้ง18สถานีจะมีแนวทางหลักอย่างที่ผมนำเรียนนะครับ
20 ปีผ่านไปนะคะที่ตั้งแต่เริ่มโครงการมาถึงตอนนี้เนี่ยถ้าให้ผอ.เปรียบเทียบความแตกต่าง ของโครงการนะคะก่อนที่จะมีโครงการจัดตั้งขึ้นแล้วก็หลังจากที่จัดขึ้นแล้วเนี่ยมีความแตกต่างกันในแต่ละพื้นที่ยังไงบ้างคะยกตัวอย่างเป็นบางแห่งก็ได้ค่ะ
ตรงนี้ต้องนับว่าเป็นความร่วมไม้ร่วมมือของทุกๆหน่วยงานที่มาร่วมกันทำงานนะครับเห็นผลได้อย่างชัดเจนจากสภาพพื้นที่ป่าที่ได้รับการฟื้นฟูดูแลเนี่ยเกือบแสนไร่มีการปลูกป่าไปแล้วในพื้นที่สถานีเกษตรเนี่ย 7-8 หมื่นไร่ด้วยกันนะครับเป็นพื้นที่ป่าสำนักน้ำทานทั้งนั้นนะครับการที่สองที่เห็นชัดเจนเลยคือคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับการพัฒนาขึ้นจากแต่เดิมที่มีความยากลำบากนะครับไม่ว่าทั้งเรื่องของเส้นทางคมนาคมเอ่ยทั้งเรื่องของด้านสุขอนามัยเอ่ยทั้งเรื่องของรายได้นะครับ
อืม
ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นที่สถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงที่บ้านปางขอนจังหวัดเชียงรายเนี่ยครับตรงนี้ก่อตั้งเมื่อปี 2545 หลังจากแตกใจมา2ปีก็ตั้งปางขอนมานะครับ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยถ้าดูทางมิติทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยดูรายได้ของพี่น้องประชาชนในพื้นที่เนี่ยตอนนั้นเนี่ยเมื่อปี 2545 เนี่ยมีรายได้ต่อครัวเรือนต่อปีเนี่ยเฉลี่ยประมาณ 50,000 บาทในขณะที่เมื่อปี 2563 นะครับรายได้เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นประมาณ 162,000 บาทต่อครัวเรือนต่อปี
อืม ค่ะ
เพิ่มเป็น 200% เลยครับนะครับหรืออย่างที่สถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงที่ดอยม่อนล้านที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
ค่ะ
ถ้าดูรายได้ต่อครัวเรือนต่อปีเมื่อปี 2547 ตอนนั้นนี่ 5,000 บาทแต่พอมาปี 63 เนี่ย เป็น 120,000 บาทนะครับจาก 5,000 บาทนะครับหรืออย่างสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงที่บ้านสจุกตะเกียงอยู่ที่อำเภอบ่อเกลือแต่อยู่ที่จังหวัดน่านนะครับตรงนี้เมื่อปีตั้งเมื่อปี
ค่ะ ที่ ค่ะ
47 เช่นกันครับเพราะมีรายได้อยู่ประมาณ 20,000 บาทต่อครัวเรือนต่อปีในขณะที่ปี 63 เนี่ยมีรายได้ประมาณ 80,000 บาท
อืม
ต่อครัวเรือนต่อปี
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ทางถ้าดูทางมิติรายได้แล้วเนี่ย ต้องการชัดเจนว่าการดำเนินการตรงนี้เราประสบผลสำเร็จมาก พอสมควรนะครับในระดับที่น่าพึงพอใจว่าประชาชนเนี่ยมีรายได้มีอาชีพที่ค่อนข้างมั่นคง มันก็จะส่งผลไปเรื่องของการช่วยกันในการที่จะดูแลพื้นที่ป่าเหล่านั้นนะครับ
ค่ะ
ว่าต่อไปรัฐบาลก็ไม่ต้องไปบุกรุกป่าเพื่อจะเพิ่มอะไรที่มันไม่ถูกต้องอีกต่อไปก็มีการทำการเกษตรที่ถูกต้องนะครับซึ่งเป็นไปตามพระราชประสงค์เนี่ยตั้งแต่ตอนตั้งสถานีครับผม
ค่ะ อย่างที่ทราบกันว่าโครงการนี้เป็นสถานีพัฒนาเกษตรที่สูงฉะนั้นคนที่อยู่บนที่สูงส่วนใหญ่เราก็จะพอจะนึกออกนะคะว่าเขาจะเป็นราษฎรชาวไทยภูเขาเป็นหลักตรงนี้เนี่ยในเรื่องของการส่งเสริมการให้ความรู้เรื่องการเกษตรคือเราต้องปรับเปลี่ยนเขาจาก
ครับ
แต่เดิมอย่างที่เคยรู้กันว่าถ้าเป็นชาวเขาก็จะทำไร่เลื่อนลอยไปเรื่อยๆใช่ไหมคะแต่ณตอนนี้เนี่ยเราไปส่งเสริมเขาให้เขาทำเกษตรอยู่กับที่
ถูกต้องครับ ครับ
อะไรที่เราไปส่งเสริมเป็นพืชหลักแล้วก็มันเป็น ตัวที่สร้างรายได้เด่นๆให้กับเขาอะคะผอ
ตรงนี้ต้องนำเรียนว่ามันเป็นการทำลักษณะวนเกษตรหมายถึงมี
วนเกษตร
เรื่องของป่าไม้ควบคู่กันมาด้วยนะครับเพื่อให้ไม้ใหญ่เนี่ยเป็นไม้ที่ยึดเกาะพื้นที่ตรงนี้เป็นแหล่งต้นน้ำลำธารให้ในขณะเดียวกันราษฎรก็จะมีรายได้จากทำการเกษตรในพื้นที่ตรงนั้น
ค่ะ
พืชหลักๆเลยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยทางราษฎรพี่น้องชาวไทยภูเขาข้างบนเนี่ยก็อาจจะปลูกกะหล่ำปีปลูกคะน้าปลูกอะไรที่มันเป็นใช้พื้นที่เยอะแล้วก็เป็นพืชเกษตรที่ส่งผลให้เกิดการชะล้างพังทลายของดินเอยเกิดการใช้สารเคมีเอยนะครับ
ค่ะ
สิ่งที่เราเห็นผลชัดเจนก็คืออย่างเช่นกาแฟนะครับ กาแฟนี่มันเป็นพืชเกษตรที่ต้องอาศัยร่มเงาของต้นไม้ตรงนั้นเนี่ยชาวบ้านก็จะต้องมีการปลูกไม้ใหญ่
กาแฟ
ควบคู่กับต้นกาแฟไปด้วยเพื่อให้ผลผลิตของกาแฟนี่ดีขึ้นนะครับประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยจะมีพืชเกษตรตัวอื่นๆที่มีลักษณะเป็นไม้ยืนต้นอย่างเช่นแมคคาเดเมียอะไรพวกนี้นะครับร่วมกันในตรงนี้ด้วยแล้วก็มีพืชไม้เมืองหนาวต่างๆที่เป็นไม้ผลแล้วเราจะเน้นไปที่ไม้ผลด้วยส่วนใหญ่นะครับเนื่องจาก
ค่ะ
จะให้มันเป็นพืชคลุมดินไปด้วยแทนที่จะเป็นพืชล้มลุกนะครับครับผม
อืมอย่างเรื่องของกาแฟผอตอนนี้อย่างที่ทราบกันดีคนเมืองชอบรับประทานมากกาแฟแทบจะทานแทนน้ำเปล่าอย่างนี้ชาวบ้านอย่างที่บ้านปางขอนนี่ก็คือสามารถรวมกลุ่มกันแล้วก็นำกาแฟมาส่งขายได้อย่างดีเลยสิคะเนี่ย
ครับครับครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ที่บ้านบางขอนก้าวไกลกว่าไปกว่านั้นอีกครับ
เหรอคะ
เขาได้มีการรวมกลุ่มกันจัดตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนแล้วก็มีการทำ MOU ร่วมกับบริษัทสานพลังของปตท.ครับที่จะส่งกาแฟให้ทางอเมซอน แล้วปีนี้เนี่ยก็ได้ส่งผลงานของพี่น้องประชาชนของกาแฟปางขอนเนี่ยเข้าประกวดรางวัล เลือดดัดของสำนักงานกปร.ด้วยนะครับซึ่งผ่านการตรวจสอบไปแล้วครับก็รอผลการตัดสินอีกทีหนึ่งนะครับ
โอ้
ในส่วนของกาแฟเนี่ยนอกจากที่ปางขอนที่เราอาจจะรู้จักกันดีครับก็จะมีอยู่ที่ภูพยัคฆ์อีกที่หนึ่งที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงนะครับ
อ๋อใช่ๆที่นี่ก็หอมอร่อยมากกาแฟที่ภูพยัคฆ์
แล้วก็ที่มณีพฤกษ์ที่น่านก็เป็นกาแฟมณีพฤกษ์อีกอันหนึ่งซึ่งเป็นมีชื่อเสียงค่อนข้างติดตลาดอยู่เหมือนกันที่น่านนะครับตรงนั้นครับสำหรับพวกผลิตภัณฑ์การเกษตรต่างๆนอกจากกาแฟที่ได้พูดมาแล้วนะครับก็จะมี ผลิตภัณฑ์เด่นๆนะครับซึ่งผมก็ให้ทางสถานีแต่ละสถานีเนี่ยต้องพยายามที่จะหา มันจะเป็นผลิตภัณฑ์เด่นของสถานีเองนะให้ได้ว่าถ้าพูดถึงผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้ว
อืม
คนจะต้องนึกถึงที่อย่างนี้อย่างเช่นอย่างที่บอกคือถ้าพูดถึงกาแฟก็ต้องนึกถึงปางขอนนึกถึงบุพยัคฆ์
ค่ะ
นึกถึงมณีพฤกษ์นะครับถ้าพูดถึงน้ำหม่อนหรือว่า น้ำมันเบอร์รี่อะไรพวกนี้ก็นึกถึงภูพยัคฆ์นะครับ
ภูพยัคฆ์ใช่ค่ะ
นะครับ ถ้าพูดถึง มะคาเดเมียก็จะเป็นที่สถานีที่เสาแดงที่อำเภอกัลยาณิวัฒนาที่จังหวัดเชียงใหม่ในตำแหน่งประมาณนี้ครับ
อืม
นอกนั้นยังมีผลิตภัณฑ์การเกษตรที่ส่งออกเมืองนอกไปประเทศอเมริกาก็มีนะครับเขาทำเป็นยอดหวายอบแห้งนะครับส่งไปที่อเมริกาเป็นสินค้าส่งออกเลยครับไปอเมริกาครับตรงนี้
ยอดหวายเหรอคะ
ครับมันเป็นวิธีการถนอมอาหารนะครับเขาจะปลูกหวายนะครับเสร็จแล้วก็เอายอดเนี่ยมาอบโดยวิธีภูมิปัญญาท้องถิ่นเดิมเขาครับเป็นชนชาวเขาเผ่าม้งนะครับ อบแล้วปุ๊บมันก็จะมีน้ำหนักที่เบาลงใช่ไหมครับเขาจะส่งตัวนี้ไปเป็นอาหารให้กับพี่น้องเขาที่อยู่ที่อเมริกา
อืม
นะครับเอากลับไปที่โน่นเขาเอาไปแช่น้ำไปอะไรก็ปรุงอาหารอีกทีก็ทานเป็นหวาย
ค่ะ อืมส่งออกด้วย Go Inter กันไปนะคะอันนี้แหมดีจังนอกจากในเรื่องของ
ครับ
บรรดาอาหารแล้วนะคะตอนนี้เห็นบอกว่าที่ศูนย์นะคะสถานีพัฒนาเกษตรที่สูงยังมีการต่อยอดในเรื่องของการเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกด้วย
ก็อย่างที่นำเรียนเมื่อ ตอนแรกนะครับว่าส่วนใหญ่พื้นที่ตรงนี้จะอยู่ในพื้นที่สูงภูเขาสูงนะครับ
ค่ะ
เพราะงั้นเนี่ยหลายๆพื้นที่นะครับก็จะมีวิวทิวทัศน์ที่มีความสวยงามนะครับบางที่ก็มีเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของ ภูมิปัญญาท้องถิ่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ อย่างเช่นเรื่องของที่นาเกียนนะครับที่อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ค่อนข้างไกลครับเดินทางจากตัวจังหวัดเชียงใหม่ไปถึงอำเภออมก๋อยนี่ก็ใช้เวลา3ชั่วโมงเดินทางต่อไปที่สถานีนาเกียนอีกประมาณ2ชั่วโมงกว่า
ค่ะ
4-5 ชั่วโมงนะครับกว่าจะถึงตัวสถานีนาเกียน
อ๋อไปถึง
ค่อนข้างยากลำบากนะครับ
อืมอืม
ตรงนี้จะมีเรื่องของช้างไถนาให้เราเห็นนะครับถ้าไปเที่ยวนะครับคือเป็นชุมชนกะเหรี่ยงนะครับเขาจะใช้ช้างในการทำไม้การลากผลผลิตทางการเกษตรนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ตอนหลังมานี่ก็เอาช้างมาไถนาแทนวัวแทนควายนะครับในตรงนั้นตอนนี้ก็วิถีชีวิตก็ค่อนข้างจะเปลี่ยนไปเยอะแล้วครับแต่ว่าก็ยังมีให้เห็นอยู่นะครับตรงนั้น หรือพื้นที่ที่มันมีอยู่ในที่สูงที่ มันมีศักยภาพที่จะปรับให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวได้อย่างเช่นที่ สถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงที่ดอยม่อนล้าน ที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ค่ะ
ตรงนี้จะอยู่บนจุดสูงรอยต่อระหว่างจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็จังหวัดเชียงรายนะครับ เมื่อขึ้นไปถึงจุดนั้นเนี่ยสามารถที่จะชมวิว มองลงมาจะเห็นตัวเมืองพร้าวตัวอำเภอพร้าวได้ทั้งเมืองนะแล้วก็
อืม
สามารถที่มองเห็นยอดดอยหลวงเชียงดาวอะไรครับมองเห็นมอง
อืมวิวน่าจะสวยมาก
ชัดเจนค่อนข้างตรงนั้นวิวสวยครับถ้าได้พักกลางคืนเนี่ยจะมองลงมาเห็นแสงไฟอะไรสวยงามมากตรงนั้นนะลานม่อนล้านหรือแม้กระทั่งที่ปางขอนเองนะครับก็จะมีการปลูกต้นนางพญาเสือโคร่งไว้ค่อนข้างเยอะนะฮะ
ค่ะ อ๋อใช่
ตรงนี้ก็
ค่ะ
สามารถเข้าไปชมดอกนางพญาเสือโคร่งได้ในช่วงฤดูหนาวนะครับ
อืม
สวยงามไปทั้งดอยครับตรงนั้น
ค่ะ
หรืออย่างที่สถานีสจุกสะเกี้ยงที่ตำบลขุนน่านอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่านเนี่ยตรงนี้ก็จะมีจุดชมวิวนาขั้นบันไดของบ้านสจุกก็ทำนาขั้นบันไดค่อนข้างเยอะนะถ่ายภาพออกมาก็สวยงามอยู่ครับ
อืม
หลายๆที่ครับถ้ามีศักยภาพมีอยู่ที่สูงก็ ตอนนี้ก็ถือเป็นแนวทางในการต่อยอดโครงการเหมือนกันครับตรงนี้นะครับ
ค่ะนอกจากในเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้แล้วมีแหล่งอาหารให้ชาวบ้านในพื้นที่โดยไม่ต้องไปบุกรุกป่าแล้วในอนาคตนี่ก็คือต่อยอดอย่างที่ผอ.บอกทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวให้คนขึ้นไปเที่ยวชมได้หลายๆที่ที่ผอ.พูดมาดิฉันเคยได้ไปมาแล้วแล้วก็สวยจริงๆนะคะแต่ว่า
ครับ ครับ อ๋อครับ ครับครับ
ณช่วงเวลานี้เดี๋ยวคุณผู้ฟังบอกเอ๊ะช่วงเวลานี้โควิดกำลังระบาดยังไปเที่ยวไม่ได้นะคะอันนี้
ก็
เราฟังไว้ก่อนเก็บข้อมูลนะคะ
อาจจะเที่ยวทิพย์ครับเดี๋ยวถ่ายรูปส่งมาให้ดูครับครับ
เที่ยวทริปกันก่อน <laughs> ได้ค่ะแต่ว่าพอถึงเนี่ยค่ะสถานการณ์มันเป็นแบบนี้ค่ะผอ.ทางโครงการเนี่ยได้มีมาตรการการช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่ของโครงการแต่ละแห่งยังไงบ้างไหมคะ
ครับ ตรงนี้ในส่วนของโครงการของสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงเองนะครับก็ตระหนักดีถึง วิกฤตการณ์นะครับที่กระทบไปทั่วนะครับตรงนี้ทางตัวสถานีเองนะครับก็มีแนวทางที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่อาจจะได้รับผลกระทบจากวิกฤตการณ์โควิด -19 บ้างนะครับเรื่องของการจ้างแรงงานให้เข้ามาทำงานในสถานีนะครับสำหรับผู้ที่อาจจะเดินทางกลับมาจากกรุงเทพมหานครนะครับหรือว่า
อืม
จากพื้นที่อื่นนะครับเข้ามากลับมาที่บ้านนะครับแล้วก็อาจจะไม่มีงานทำไม่มีอะไรพวกนี้นะครับก็ทางโครงการก็จะพิจารณาในการที่จะให้เข้ามารับจ้างนะครับเป็นแรงงานชั่วคราวในพื้นที่เพื่อจะบรรเทาภาระต่างๆของประชาชนในตรงนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีการพิจารณาในการรับซื้อผลผลิตทางการเกษตรของราษฎรในพื้นที่นะครับ อาจจะด้วยราคาผลผลิตบางอย่างอาจจะตกต่ำหรือเอาไปขาย ไม่ได้เนื่องจากไม่สามารถเดินทางขนส่งอะไรได้พวกนี้ครับก็จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนด้วยการเข้าไปรับซื้อเข้ามาแล้วก็เดี๋ยวทางสถานีเกษตรก็จะมีแหล่งที่จะกระจายสินค้าตรงนี้ให้กับเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในตรงนี้ด้วยครับ
ค่ะแต่อย่างน้อยตอนนี้คือในเรื่องของชาวบ้านที่ทำงานอยู่ในโครงการของทางสถานีเกษตรที่สูงนี้คืออย่างน้อยก็มีอาหารใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
ในภาวะแบบนี้
ครับเรื่องอาหารการกินก็มีอย่างพอเพียงครับไม่ต้องตรงนี้จะไม่เดือดร้อนครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเขาก็ปลูกพืชปลูกผักไว้รับประทานเองด้วย
ถูกต้องครับ
จริงๆคนเมืองก็เอาแนวคิดนี้มาดิฉันว่าน่าจะทำได้เหมือนกันนะคะผอ.ในเรื่องของการสร้างแหล่งอาหารของตัวเองให้เหมือนกับทางชาวบ้านที่อยู่ในโครงการสถานีเกษตรที่สูงแบบนี้
ใช่ครับเราจะมีทางกรมอุทยานแห่งชาติก็จะมี อันหนึ่งที่เขาเรียกว่าพืชผักสวนครัวโลกกินได้อะไรพวกนี้ครับก็จะส่งเสริมจะให้เป็นตามแนวพระดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรนะครับเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงต่างๆตรงนี้เราก็จะประยุกต์เข้ามาให้เขาสามารถพึ่งพาตนเองได้นะครับ
ค่ะเอาทั้งแนวคิดของที่พ่อ สอนไว้แล้วก็ที่แม่มอบให้เอามาใช้ร่วมกัน
ครับที่พ่อที่แม่สอนไว้ครับ ครับ ครับ
นะคะโอ้ดีจัง
ครับผมครับมีภูมิต้านทานครับตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงครับ
ค่ะในช่วงท้ายนี้อยากจะให้ผอ.ช่วยสรุปให้ฟังนิดนึงค่ะว่าในเรื่องของสถานีเกษตรที่สูงเนี่ยนะคะจะมีการต่อยอดแล้วก็พัฒนาโครงการไปในแนวทางไหนบ้างคะ
ครับจากที่นำเรียนเบื้องต้นว่าผลสำเร็จหรือผลสัมฤทธิ์ต่างๆที่ดำเนินการมาร่วม 20 ปีนะครับของสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริ ในสมเด็จนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงหรือที่เราเรียกกันว่าสมเด็จพระพันปีหลวงนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นไปตามพระราชประสงค์เป็นไปตามพระราชดำริหรือวัตถุประสงค์โครงการที่ตั้งไว้เมื่อสัก20 ปีที่แล้ว ในระดับที่น่าพอใจนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้ต้นน้ำลำธารมีความอุดมสมบูรณ์เป็นป่าต้นน้ำที่ดีนะครับสามารถช่วยผลิตน้ำสามารถช่วยลดการกัดเซาะทำลายของหน้าดินลดปัญหาดินโคลนถล่มนะครับในเรื่องทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมต่างๆดีขึ้นในระดับที่น่าพอใจยิ่งนะครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นการที่ช่วยให้พี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถพึ่งพาตนเองได้สามารถอยู่ร่วมกับป่าได้ อย่างเกื้อกูลสมดุลและยั่งยืนซึ่งเป็นพระราชประสงค์ของล้นเกล้าทั้งสองพระองค์ที่ได้ประทานโครงการพระราชดำริไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับก็ถือว่าเป็นอีกผลสำเร็จหนึ่งในทุกๆมิติที่ราษฎรสามารถอาศัยอยู่ร่วมกับป่าได้นะครับในการพัฒนาต่อยอดนะครับซึ่งเป็นแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ในการให้ทรงสืบสานรักษาต่อยอดนะครับทรงสืบสานพระราชปณิธานของรัชกาลทั้งสองพระองค์นะครับรักษาโครงการต่างๆของพระองค์ท่านให้คงอยู่นะครับและก็ให้มีการพัฒนา ที่จะต่อยอดความสำเร็จต่างๆที่ได้มาแล้วเนี่ยทางสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงเองนะครับโดยทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพืชเองเนี่ยได้กำหนดแนวทางไว้ตอนนี้หลักๆกว้างๆมีอยู่2อย่างนะครับก็คือหนึ่งในเรื่องของการพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวอย่างที่นำเรียนไปเมื่อสักครู่นะครับหลายๆโครงการนะครับมีการต่อยอดตรงนี้อาจจะยังไม่เป็นรูปธรรมชัดเจนมากนะครับโดยอาศัยการประสานงานร่วมกับอุทยานแห่งชาติที่อยู่ในพื้นที่นะครับเนื่องจากพื้นที่โครงการพระราชดำริตรงนี้
ค่ะ
จะอยู่ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติต่างๆนะครับก็เลยมีการประสานงานร่วมกันทำงานร่วมกันว่าอุทยานจะมีการสนับสนุนในตรงนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวอะไรยังไงบ้างนะครับตรงนี้ในเรื่องพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีความเป็นมาตรฐานมากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ
อันที่สองซึ่งที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับอันนี้เป็นพระราชดำริ ของกรมสมเด็จพระเทพรัตน์นะครับ เป็นเรื่องของครูป่าไม้นะครับ ตรงท่านมีรับสั่งให้ทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือคุณครูในการสอนปลูกฝังจิตสำนึกอนุรักษ์ให้กับนักเรียนหรือเยาวชน ในท้องที่ในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ที่มีโรงเรียนตั้งอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนทั่วประเทศนะครับตรงนี้ เราก็เลยจัดทำเป็นหลักสูตรครูป่าไม้ขึ้นนะครับสนองพระดำริกรมสมเด็จพระเทพรัตน์ขึ้นก็เริ่มทำในปีนี้แล้วครับเพื่อที่จะกู้เรื่องความคาดหวังว่าเยาวชนเหล่านี้ต่อไปเพื่อเติบโตผู้ใหญ่เนี่ยมันจะได้มีจิตสำนึกในการที่จะช่วยกันรักษาดูแลป่า
อืม
นะครับตรงนี้ซึ่งเริ่มทำปีนี้แล้วนะครับ
ค่ะ
อีกประการหนึ่งนะครับคือเราคิดว่าจะทำพื้นที่ของสถานีเกษตรที่สูงตามพระดำริเหล่านี้ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 ก็จะมีการพัฒนาให้มีเป็นรูปแบบมากยิ่งขึ้นนะครับก็ในการพัฒนาต่อยอดต่างๆเหล่านี้ของสถานีเกษตรก็จะเป็นไปใน3แนวทางหลักอย่างที่ผมนำเรียนครับ
ค่ะอันนี้เป็นเรื่องของงานที่จะทำในอนาคตต่อไปแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มปูทางไปแล้วนะคะเป็นกำลังใจ
เริ่มทำแล้วครับ
ให้เจ้าหน้าที่ที่อยู่บนพื้นที่สูงทุกท่านนะคะที่กำลังให้ความช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่เหล่านั้นนะคะวันนี้ต้องขอบคุณผอ.พงศักดิ์ด้วงโยธาเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็อัปเดตโครงการต่างๆให้เราได้ทราบกันนะคะ
ครับ ครับ ครับผมครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับยินดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สำหรับคุณผู้ฟังที่ต้องการฟังรายการย้อนหลังนะคะสามารถติดตามได้จากเว็บไซต์ของ JS100 นะคะแล้วก็ทาง YouTube JS100 Official นะคะรวมไปถึงทางเว็บไซต์ของสำนักงานกปร.ด้วยค่ะ www.rdpb.go.th นะคะติดตามรายการสืบสายธารด้วยใจภักดิ์พระจักรีได้ใหม่ในครั้งหน้าเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สำนักงานกปร.ร่วมสืบสานงานพระราชดำริ